ครับ และนี่ก็คือ เจ้า pana นะครับ หน้า tig 300นะครับ อาการยังไม่รู้นะครับว่าเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามา ผ่าตัดกันเลย จัดมา ก่อนอื่นก็ต้อง เปิดเครื่องนะฮะ เป่าฝาก่อนนะเอ้ยเป่าฝุ่นก่อนนะครับ พูดแผด โอเคเดี๋ยวครับหลังจากที่เราทำการเปิดฝาเครื่องนะครับโอ้โหครับ ไม่ใช่ธรรมดาเลยนะครับ ฝุ่นเพียบเลยนะครับเนี่ย ไม่พังก็อยู่ไม่ได้เนาะ นู่นนะดูนะครับ ยอดเลยครับเครื่องตัวนี้ เรามาทำการ เป่ากันดีกว่า มา จัดกันเลย มาเลย ตักความ นี่นะครับ ทำให้บอร์ดเนี่ยครับ มันเป็นฝุ่นเนี่ยบางทีก็เป็นฝุ่นเหล็กนะฮะ ไปเกาะที่บอร์ดก็เป็นตัวนำกระแสนะทำให้บอร์ด control เนี่ยอ่านผิดเพี้ยนหรือว่าเสียนั่นแหละครับ ก็ไม่หมดนะฮะมันก็ โอ้มีซากฟอสซิลด้วยนะฮะ ว้าว โอ้โหอะไรครับเนี่ย
Oh no!
อะไรอ่ะส่วนหางนะฮะ น่าจะเป็น ชิ้นส่วนของหนูนะฮะ ฟอสซิลนะฮะตายตั้งแต่ โอ้ ดึกดำบรรพ์มากนะครับเนี่ย ครึ่งดีกว่า โป่ง พัดลมหมดแล้วนะฮะ ติวๆแล้วนะครับ เราจะเชื่อ test DC นะฮะกดออกมา แล้วก็ เราไม่ใช้ water ครับตอนนี้ใช้แอร์แล้วกดเข้าไป ลองที่สายเชื่อม มี ผมจะ test ว่าเครื่องที่เขามาซ่อมเนี่ยมันจะพังยังไง ส่วนใหญ่ผมจะ test ไปว่า test ซ่อมนะฮะไม่ได้ test เชื่อม ถ้า ซ่อมเสร็จก็จะมีการ test ครั้งหนึ่ง อู้แรงเกินไปนะครับ ครั้งแรก เราต้องมาปรับตรงนี้ก่อนเพราะว่าลูกค้าปรับมานะเนี่ย ปรับมานี่ตั้ง200เลยนะ250แอมป์เลย เรามาปรับที่20แอมป์ก่อนนะฮะที่แรก ตรงนี้เป็น gator เราไม่ใช้เราปรับเป็นศูนย์ไว้ อู้ ไม่ใช่แล้วครับ ไฟแรงนะครับตอนนี้ ปรับเป็นศูนย์เนี่ยเอาปรับ ที่5แอมป์นะฮะ ดูกระแสออก โอ้โห ดูนี่ด้วยครับ โอ้โหของแท้ครับของแท้ครับนี่ของแท้ครับ ของแท้ครับ ไม่ไหวบอกไหวครับ นี่เลย นี่เลยสาเหตุหลักๆเลยนะครับเนี่ย ชุดสาย control หม้อแปลงนี่นะฮะ arc นะครับ arc แล้วเราจะมาแก้ไขตรงนี้ก่อนแล้วมา test อีกทีนึงนะฮะว่าจะเกิดจากตรงนี้จริงหรือเปล่า ถ้าเกิดจากนี้จริงๆนะครับก็จะถือว่า ผิด job ก็จะถือว่าเคสนี้ หมู <laughs> มากๆครับ ลองดูกันครับไปครับลองมาดูกันนะครับว่าหลังจากที่เราทำการยึดน็อตใหม่นะฮะก็คือเจาะรูยึดน็อตใหม่ ตอนเมื่อกี้มันเป็น ขึ้นค่าขี้ตะกันขึ้นหมดแล้วฮะ อันนี้เราทำการเจาะรูใหม่แล้ว แล้วก็เราจะมาลองเชื่อมดูนะครับ ว่าอาการ ครั้งแรกที่เจอที่ว่าปรับไฟสูงเลยฮะมันจะหายไปไหมครับลองมา test ดูเลยนะครับ โอ้ไม่หายนะครับ ยังไม่โดนจุดนะฮะเราไม่ถูกที่คันนะครับ ยังจะมีอะไรบางตัวนะฮะที่เสียในบอร์ดนี้นะครับ ทำมาแรงอย่างนี้เลยนะครับ ไม่อาก็เป็นทรานซิสเตอร์แหละครับที่จะขาดจากประสบการณ์นะที่ซ่อมมา เรามาดูกันเลยครับ ปิดเครื่องถอดสายก่อน โอเค ครับหลังจากที่เราได้ทำการ ตรวจสอบบอร์ดแล้วนะครับ ก็มาเจอ R ตัวหนึ่งนะฮะ R87 นะฮะตรงนี้ฮะจะเป็นจะควบคุมฝั่งทางกระแสนะฮะ10 โอห์มนะฮะ R ตัวนี้ ทราบว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับ เนี่ยตัวนี้ครับที่มิเตอร์ที่อยู่เนี่ยครับ10 โอห์มนะแต่วัดขึ้นได้มันได้ 35.1K นะฮะ R ตัวนี้มันยืดไปแล้วนะครับ เราต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนดูแล้ว มาดูกันว่าจะใช้ได้ไหมครับหลังจากที่เราเปลี่ยน R ไปนะครับ R 10 โอห์มนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ 10 โอห์มครับเอามาลอง test ดูเลยนะครับว่า อาการ ที่เจอครั้งแรกที่ว่าปรับกระแสแรงเลยอ่ะ มันจะจบไปไหม มา ใส่เข้าไปเลยครับพร้อม ไม่ใช่ช่างไม่เข้าใจนะครับ ว่าทำอะไร <laughs> ซ่อมเครื่องเชื่อมครับ มา โบ๊ะไฟขึ้นแล้วครับ หายหรือเปล่าครับ โอ้ยังไม่หายนะครับ น่าจะไป ยังไม่ได้ยังไม่ได้ เนี่ยครับต้องไล่ทีละจุดอย่างนี้นะครับเพราะอาการ เหมือนกันอ่ะอาจจะเสียคนละจุดนะฮะ ต้องไล่ไปทีละจุดทีละ step ทีละ step ไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยน R ตัวนี้ไปแล้วนะครับเมื่อกี้ เปลี่ยน R ตัวนี้ไปแล้วแต่ไปใส่ test แล้วยังไม่ได้นะครับยังไม่ได้ อันนี้เราเอากลับมาซ่อมอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้เราจะถอดอุปกรณ์ที่อยู่ข้างเคียงกันนะคือ IC อันนี้ LM324 นะครับ ถอด LM324 ไปวัดนะฮะ นี่นะครับบอร์ด test ของผมอันนี้ผมสร้างขึ้นมาเองนะครับ ถ้าเป็นของดีอ่ะมันจะกระพริบนะครับ ใส่เข้าไปเนี่ยไฟ LCD หลอดพวกนี้จะกระพริบ ถ้าของเสียเนี่ยมันไปโชว์ตลอดเลยนะครับไฟสีแดงสีเขียวจะโชว์ขึ้นตลอดเลยนะครับ เดี๋ยวมาลองดูว่า IC ที่ผมถอดออกมาเนี่ยตัวเนี้ยมันจะเสียอยู่หรือเปล่า อันนี้ผมใส่ขั้วลบนะฮะ อันนี้ผมสร้างขึ้นมาเองนะครับ เดี๋ยวนะครับมันมีไฟ spark นิดหนึ่งนะฮะโอ้ spark ที่หำนะ ครับ อันนี้ยังสภาวะที่ยังไม่ใส่ IC นะฮะ ไฟจะโชว์ตลอด ก็เหมือนกันกับภาวะที่ว่า IC เสียก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกันนะฮะภาวะเดียวกัน ผมจะใส่ตัวที่มันเสียที่ผมถอดออกมานะครับเอางี้ตัวดีก่อนนะกัน จะได้เห็นความแตกต่างนะครับ เนี่ยผมจะใส่ตัวดีเข้าไปนะครับ นี่ครับผมใส่เข้าไปแล้ว เนี่ยถ้าใส่แน่นๆนะกดแน่นๆ นี่ครับไฟจะกระพริบนะฮะมันจะกระพริบสลับกันไปมานะฮะ แต่ละ channel นะฮะ คือ IC 324มันจะมีอยู่ output อยู่4ชุดนะ เนี่ยครับมันก็จะสลับ แล้วก็จะวนไปครับเนี่ยสลับอย่างเงี้ยคือตัวดีนะฮะ ตัวดีนะครับ คือลักษณะนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ วงจรตามอินเทอร์เน็ตนะฮะวงจรง่ายๆเอามา test IC 324เฉย LM 324 งั้นมันเสียเข้าไป ครับ ครับผมจะถอดตัวที่ดีนะฮะตัวนี้ ตัวที่มันกระพริบเนี่ยคือตัวดีนะครับตัวกระพริบเห็นไหมถ้าถอดออกแล้ว LED จะสว่างนะฮะ สภาวะสว่างนะฮะ ผมจะใส่ตัวที่ถอดจากบอร์ดเมื่อกี้นะครับก็จะนั่นหน่อยนะครับเพราะว่าไม่มีใครมาถือ ใส่คนเดียวนี่ LM 324นะครับ LM 324นี่ครับ เห็นไหมครับความแตกต่างนะครับ LM 324ตัวที่อยู่บนบอร์ดนะครับ สว่างโล่เลยนะครับ อันนี้ฝั่งหัวนะฝั่งหัว ถูกต้องนะครับฝั่งนี้ฝั่งหัวใช่ไหมครับมีบาร์อยู่เนี่ย ท้าย นี่ครับสว่างโล่อย่างนี้ก็คือ สภาวะที่ IC ไม่ทำงานนะครับ โอเคเรามาเปลี่ยน IC แล้วไป test กันอีกครั้งนะครับหวังว่าครั้งนี้น่าจะจบนะครับ โอเคนะครับมาเลยครับใส่บอร์ดเข้าไปนะครับผมใส่ IC เข้าไปแล้ว IC 1นะครับ LM 324 IC พวกนี้ผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับผมจะไล่ไปทีละจุดเพราะว่าอันนี้คือกระแสมันแรงนะฮะฝั่งที่กระแส control กระแสก็คือชุดนี้นะฮะ ชุดที่ผมซ่อมไปนี่แหละครับ ผมซ่อมตามประสบการณ์ของผมเองนะครับ ถ้าอาจจะ พูดบรรยายไปไม่ถูกจุดอย่างเงี้ย ก็ขออภัยไว้ที่นี่นะครับ อาจจะมีช่างหลายๆคนที่เก่งกว่าผมนะครับเก่งเก่งมากๆด้วยก็มีนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับก็เราก็ทำตามที่ความรู้ที่เรามีนะฮะ อาจจะถูกบ้างผิดบ้างนะครับผม ขอให้เครื่องใช้งานได้ก็ลูกค้าก็ โอเคนะครับ ครับผมแล้วเสียบเข้าไปเลยครับ จริงแล้วมันไม่มีใครมาซื้อ มันก็ใส่ยากหน่อยนะครับไม่เป็นไรนะ กล้องอาจจะขยับ <laughs> อาจจะไม่นิ่งนะฮะมือไม่นิ่งเพราะผมทำอยู่มือเดียว ชุบโอเคนะครับ ตอนนี้เราเสียบซ็อกเก็ต ครบหมดแล้วนะ มา ปัง มีอะไรจะ เยอะอีกไหมครับ เดี๋ยวนะครับผมเอาทางกระเตนขยับทางกระเตนออกมาก่อน มาออกกันเลยนะครับหลังจากที่เราเยื่อนทางกระเตนออกมาแล้วครับ อันนี้นะครับ เปลี่ยน IC LM 324ใหม่นี่จะใช้ได้ไหมนะครับตรงนี้นะครับ โอ้โหจบเลยครับ จบเลยครับเบาเลยครับ อันนี้เชื่อมที่ JC นะครับ JC นี่ก็ใช้แล้วเชื่อมอลูมิเนียมนะฮะ เอา test DC ให้ DC นี่เชื่อมเหล็ก เป็นเหล็กนะครับ นี่เห็นนะครับได้แล้ว ปรับเบาปรับแรงได้หมดนะครับตอนนี้ สรุปว่า IC ช็อตนะฮะ IC ช็อต อันนี้ผมปรับขึ้นแรงก็จะแรงตามนะครับ แรงตามเรานะครับ เราปรับต่ำมันก็ต่ำตามนะครับตอนนี้เราปรับก็เท่ากับว่าเราควบคุมกระแสได้แล้วนะครับ ครับผมก็เท่ากับว่าจุดที่เสียนะครับก็คือหลักๆเลยนะครับจุดวิกฤตนี่ก็คือตรงนี้นะ ชุด transformer ตรงนี้นะครับ ชุดนี้เสียนะครับส่งผล การ control กระแสไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็ทำให้ บอร์ดชุดนี้นะฮะ R ตัวนี้ขาดแล้วก็ IC ตัวนี้ไปด้วยนะฮะ โซนนี้โซนควบคุมกระแสนะฮะโซนตรงนี้ โซนฝั่งตรงนี้นะฮะ ไปด้วยนะครับ โอเคนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับก็ ทำการจบเพียงเท่านี้นะครับก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณมากครับ